สวัสดีครับทุกคนวันนี้ภูชิตวันพาทำเมนูอะไรมาดูกันครับทุกคน ปลาหมึกปลาหมึก ก่อนนะครับปลาหมึก ว้าว ปูครับปู ปู ว้าว กุ้งนับกุ้ง อะไรเนี่ย ก็ หอยแมลงภู่ชุบ เอ๊ะ ทำเมนูอะไรดีนะวันนี้ กุ้งปู หมึก หอย วันนี้ภูชิตวันจะพาทำเมนู กุ้งถังทะเลรวมนะครับทะเลเดือดดีกว่า ทำเลยครับ หนึ่งครับทุกคนให้ลองนะครับ อืม มันนุ่มครับ ปลาหมึก เอ้ย กุ้ง เอามะกรูด เม็ด แวบ น่าจะสุกแล้วทุกคน โอเคถือว่าได้แล้วครับทุกคน สุกแล้ว เดี๋ยวเรามาทำเครื่องปรุงกันสำเร็จรูปเลยครับทุกคนจะได้ผัดง่ายๆเลยทุกคนไม่ต้องพะวงเรื่องเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีน้ำพริกเผานะครับ ซีอิ๊วขาว โอ้ ซอสฝาเขียว รสดี ผงชูรส น้ำตาลสักเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แค่นี้ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันทุกคนครับ นี่ครับ นี่เป็นเตาถ่านครับ การควบคุมไฟก็จะยากนิดนึงครับทุกคน ใส่กระเทียมกระเทียมมาเจียวครับ นำน้ำพริกเผานะครับ เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้มาใส่นะครับทุกคน ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ โอ้ ตามด้วยผงปาปริก้านะครับ ก็ตามด้วยนมนะครับ นมอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะใส่อีกรอบเลยนะครับใส่ ทำการชิมรสนะครับ ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็ หมึก กุ้ง ปู หอย หอยเข้ากันนะครับ แล้วก็โพด ใส่นมเพิ่มไปอีกครับ เสร็จแล้วก็โรยด้วย ใบโหระพานะครับ อ๋อ กลิ่นหอมมากเลยทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคน พร้อมรับประทานครับแค่นี้ครับไปทำดูนะครับทำง่ายๆครับ ตักเสิร์ฟนะครับ ใส่ถาดไปเลยนะครับ ร้อนๆนะร้อนๆ นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับ กุ้งถังทะเลเดือดนะครับ ทำกันแบบง่ายๆนะครับลองไปทำกินดูนะครับอันนี้ก็เมนูต้อนรับปีใหม่กันแล้วกันครับหรือว่าเป็นเมนูแรกของปีใหม่กันแล้วกันครับทุกคนครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ภูชิดตะวันนี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไป ไปละ